เราจะไม่ดีไปเรื่อยๆ เมื่อเช้าอยู่ตรงนี้ที่ต้มเรา แต่เมื่อวาน อยู่ในเครื่องแอร์ตัว เราก็มีแต่เราไม่ค่อยสนใจไม่ได้ตัว แต่ก็ไม่อยากไปยุ่งยากข้างนอกให้มันวุ่นวาย เอาอยู่ที่เปิดแอร์ใช่ไหม รู้ว่าเย็นแต่ว่าเย็นไม่อยากปิดข้างนอกปิดมันจะร้อน
แต่ว่าบ้านคนบางที
เอ้า
ก็จะดี
สมมุติอาจารย์โยนตัวอย่างเข้าไปนะครับ นี่คือข้อความ 6 บรรทัดที่เราจะเอาไปสร้างเป็นอินโฟกราฟิกนะครับ พวกเราสามารถเอาตรงนี้ไปเป็น copy ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาข้อความทั้งหมดนี้ไปสร้างเป็นรูปภาพ นะครับโอเคนะ copy ตรงนี้เก็บไว้นะครับ
ไม่เรียนรู้
เมื่อเรา Copy รูปข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทุกคนเข้าเว็บ napkin.ai นะครับ เข้า napkin.ai นะ โอเคครับ ก็จะเจอหน้าจอแบบนี้นะครับ napkin.ai นะครับ ขยายนิดนึง นะครับ ตรงนี้นะ napkin.ai นะครับ เข้ามาแล้วขวาสุดครับ ขวาบน get napkin free กดเข้าไปเลยนะครับ Sign in with Google เลือก Account เรา ดำเนินการต่อ รอแป๊บหนึ่งครับ เจอ survey นิดหนึ่งครับ เรามีแผนที่ใช้ Napkin ทำอะไรเพื่อการส่วนตัว next ใช้เกี่ยวกับอะไร Presentation แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับ กด Submit เลื่อนมาด้านล่างนะครับ กด Submit นะครับ กดปุ่ม Done ครับ กดปุ่ม Done นะ เรียบร้อยนะครับ ก็จะเจอหน้าจอนี้ นะครับ เมื่อเราเจอหน้าจอนี้ครับ เราจะกดที่ปุ่ม Create my first napkin ครับ เข้าไปเลยนะ การสร้างตัวอินโฟกราฟิกมีอยู่ 2 แบบครับ แบบทางด้านซ้ายก็คือตอนนี้เรา Copy ข้อความมาแล้วพร้อมที่จะวางข้อความนี้ลงไปเพื่อสร้าง ด้านขวามือนี้ก็คือให้ AI สร้าง อินโฟกราฟิกเกี่ยวกับเรื่องงานนั้นให้เองเลย โดยที่เราไม่มีอะไรในหัวเลย รู้แต่ว่าจะสร้างเรื่องอะไร อันนี้นะ แต่คราวนี้เราจะเลือกตัวนี้ครับ ด้านซ้ายนะครับ กด Ctrl V ครับ เพื่อวางข้อความลงไปนะครับ พอเรากด Ctrl V ปุ๊บเขาก็จะเอาข้อความมาวางไว้ที่หน้ากระดาษแบบนี้ให้นะครับวางเสร็จนี่คือขั้นตอนที่1นะ วางข้อความครับ ขั้นตอนที่2กดปุ่มรูปสายฟ้าสีฟ้านะครับ กดเลยครับนะครับ มาแล้วครับ ไดอะแกรมขึ้นละ อินโฟกราฟิกขึ้นละนะครับ คราวนี้เราก็มาเลือกรูปแบบที่เราชอบ เลือกรูปแบบที่เราชอบเลยว่าไองานของเราเนี่ยมันตรงกับไดอะแกรมแบบไหนนะครับ ในแต่ละแม่แบบก็มีแม่แบบย่อยเข้าไปอีกนะครับ เอาเลือกที่ชอบเลยนะ ที่ดูแล้วตรงกับงานของเราเนี่ย เราจะไปนำเสนองานเรื่องอะไร มีเยอะมากนะครับ มีเยอะมากเลยนะครับ ลองเลื่อนดูนะแม่แบบหลักในแม่แบบหลักมีแบบย่อยลงไปอีกนะครับ สมมุติจันชอบแบบนี้นะ จันก็เลือกนะครับ เลือกสักอันหนึ่งนะครับ เราเลือกสักหนึ่งแม่แบบนะครับ อะไรก็ได้นะครับ ที่เราคิดว่ามันตรงกับงานชิ้นนี้ พอเราเลือกเสร็จนะ <coughs> จุดทุกจุดครับที่เป็นข้อความหรือรูปภาพเราสามารถเอาเมาส์ไปแก้ไขได้เลย ตรวจทานดูอีกทีนึงว่าข้อความเหล่านั้นเราชอบไหมหรืออยากปรับแต่งข้อความให้มันมากขึ้นหรือลดลง เราปรับแต่งได้ทุกจุดครับ เอาเมาส์ไป double click แล้วก็แก้นะครับ แก้ได้เลยนะครับ ตัวอย่างเช่นเอาเมาส์ไป double click นะครับ เห็นไหมครับ เราก็เลื่อนแก้ได้เลยทุกจุดเลย อยากเติมเต็มอะไรเข้าไปใส่ได้หมด ตรงรูปก็ได้นะครับ ไปคลิกที่รูป มันจะขึ้นรูปสายฟ้านะครับ ก็ไปคลิกดูว่าในสายฟ้าสีฟ้ามีรูปอะไรให้เราเลือกอีกไหม ปรับสีปรับขนาดเส้นทุกอย่างได้นะครับ นะครับ แต่ก่อนเนาะกว่าจะสร้างนี้ได้เป็นชั่วโมงเหมือนกันนะครับ นะครับเอาที่ให้โดนใจเรานะครับ ปรับจนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับถ้าเราปรับจนเรียบร้อยหมดแล้วสังเกตที่ด้านขวาบนนะครับจะมีปุ่มสีเทาๆเป็นลูกศรลงมานะครับเป็นลูกศรชี้ลงมานะนั่นแหละครับคือปุ่ม export นะครับ นี่ครับปุ่มด้านขวาของรูปนะครับขวาบน นะครับ ให้เรา เอาเมาส์ไปคลิกที่ ลูกศรชี้ลงนะครับ การส่งออกรูปทำได้2แบบ ตอนนี้มันจะดาวน์โหลดให้เราเป็นไฟล์ PNG นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับรูปก็จะลงมาเพื่อให้เรานำไปใช้ประโยชน์ได้เลยไม่มีติดลายน้ำ นะครับรูปสวยมากนะครับนะ อีกวิธีการหนึ่งครับ ถ้าเรากดปุ่ม Clipboard รูปนี้ก็จะถูกจำในระบบคอมพิวเตอร์ถ้าเราเปิด Word อยู่สามารถ Ctrl V ใน Word ได้เลยครับ รูปก็จะไปแปะในเอกสาร Microsoft Word หรือแปะใน Google Doc ก็ได้ นะครับ ทำได้2แบบนะครับ ง่ายนะครับเสร็จแล้วนะ การทำอินโฟกราฟิกเกี่ยวกับงานของเรานะครับ
แล้วแต่จะเลือกสีอะไรก็ได้
นะครับก็เสร็จแล้วครับก็ napkin ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ
เรียกว่าอินโฟ เราเรียกว่า
มาดูตัวเครื่องมือตัวสุดท้ายนะครับที่ด้วยเวลากระชับจะได้อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้จะจำว่ามันเป็นเครื่องมือที่สร้าง mind map ที่เก่งมาก นะครับ ตัวนี้ชื่อว่า mindmapai.app นะครับเป็นเว็บนะแล้วก็ mind map ก็คือรูปร่างแบบนี้ครับทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับก็คือเราจะสามารถสร้างเป็นผังความคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นให้เราได้ นะครับเอาไว้สรุปงาน เอาไว้อธิบายภาพรวมของเรื่องราวต่างๆนะครับที่มันมีเยอะออกมาเป็นในรูปแบบผังความคิดแบบนี้นะครับ มันรองรับได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ วิธีการสั่งการง่ายมากครับ เช่น เราก็จะพิมพ์พร้อมอีกเช่นเดียวกันนะครับ เช่น สร้าง mind map เกี่ยวกับ AI ถ้าอาจารย์พิมพ์แบบนี้แสดงว่ามันจะต้องไปหาความรู้เกี่ยวกับเรื่อง AI แล้วมาสร้างเป็นไดแกรมแบบนี้ให้เรา นะครับ เป็นความรู้ที่มาจากตัวมันเอง แบบที่ 2 สร้าง mind map เกี่ยวกับ AI และใส่อีโมจิให้ด้วย อีโมจิคืออะไรครับ ตัวการ์ตูนนี่ไงฮะรูปพวกการ์ตูนพวกนี้ เพื่อทำให้เราจดจำสิ่งนั้นได้ง่ายขึ้นไปอีกนะครับ มีตัวการ์ตูนอยู่ทุกจุดเลย อันนี้เขาก็ใส่เติมเข้าไปได้นะครับนะครับ มันก็จะออกมาเป็นแผนภาพ mind map สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นการสั่งแบบพื้นฐานนะ หรือ เอ๊ะอาจารย์ครับ แล้วถ้าผมมีข้อมูลความรู้ของผมล่ะ ผมอยากให้เขาสร้างจากสิ่งที่ผมประชุมมาทำยังไงก็แบบนี้ครับ สร้าง mind map จากหัวข้อต่อไปนี้โคลอน แล้วเราก็วางเทคของเราลงไป ยาวแค่ไหนก็ได้วางลงไปเลยครับ แล้วเดี๋ยวมันจะเอาเทคนั้นไปประมวลผลเองนะครับ จนเกิดสมมุติเป็นประมาณนี้นะครับ อีกอันนึงน่าสนใจครับ สร้าง mind map สมมุตินะ แล้วก็บอกว่าเรื่องอะไร จากไฟล์เอกสารที่แนบนี้ เราก็แนบไฟล์งานของเราลงไปนะครับ เหมือนคลิปหนีบกระดาษนะครับ เราก็แนบลงไปนะ แล้วก็ใส่อีโมจิด้วย แล้วเขาก็สร้างออกมาให้เราเลยนะครับ ตรงนี้จันชอบนะ เอาไว้สรุปงาน เอาไว้สรุปการเรียนรู้ในเนื้อหาต่างๆได้ดีมากๆนะครับอ่ะลองดูครับ ลองดูนะเว็บไซต์ชื่อ mymapai.app นะครับ นะครับ เรียกเว็บไซต์ mymapai.app try for free นะครับแล้วก็ log in with Google เลือก account เรานะครับ แล้วก็ดำเนินการต่อ อย่างนี้ครับอย่างนี้ก็คือพร้อมแล้วนะครับพร้อมที่จะ สั่งงานรับคำสั่งจากเรา นะครับ ทั้งวันนี้เราจะล็อกอินด้วย Google ครับข้อดีของมันก็คือมันทำให้เราเนี่ยสามารถเข้า service ต่างๆได้อย่างปลอดภัย2ก็คือเราไม่ต้องจดจำว่าเฮ้ยเว็บไซต์นี้ใช้ user นี้อ้าวอีกเว็บหนึ่งก็ใช้อีก user หนึ่งอีกเว็บหนึ่งก็อีก user หนึ่ง100เว็บเราก็ร้อยจำมาครับนะครับแต่ถ้า Google ทีเดียวจบ นะครับแล้วปลอดภัยมากครับ นะครับ นะ เมื่อเราเข้ามานี่แล้วครับเห็นไหมครับทุก AI จะมีการสั่ง prompt แบบนี้นะครับเช่น อาจารย์เอาแบบรวดเร็วเลยนะครับเราก็จะบอกว่าอะไรครับ สร้าง mind map จากเอกสาร ที่แนบนี้ และใส่ อีโมจิด้วย เอกสารที่แนบนี้มีอะไรไหมครับเอาอย่างง่ายๆครับไฟล์ที่อยู่ใกล้มือเราที่สุดก็คือไฟล์งานวิจัยเมื่อกี้ครับPM 253นะ ลองแนบไฟล์เข้าไป นะครับหรือใครอยากมีไฟล์อย่างอื่นก็แนบเข้าไปได้นะครับ ใครมีไฟล์อย่างอื่นก็แนบไปได้นะ เสร็จแล้วก็กดส่งเลยนะครับ แล้วรอสักครู่ครับ AI จะไปอ่านไฟล์เอกสารนั้นนะครับไฟล์งานของเราแล้วเขาก็จะไปทำไมครับสร้างเป็น mind map ให้เราโอเคเรียบร้อยแล้วครับ อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ถ้ามันใหญ่ไปก็ ย่อมันได้ครับกด Ctrl แล้วก็ลูดเมาส์ขึ้นลงนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะไปสรุปเรื่องงานวิจัยนี้ให้ออกมาเป็น mind map หรือเป็นงานของเราได้เลย นะครับ ส่วนด้านซ้ายนี้ก็เป็นการเลือกรูปแบบของการแสดงผล mind map ครับว่าเราอยากให้ mind map มันกระจายข้อมูลออกมาเป็นเหมือน star หรือออกมาทางขวาหรือให้กิ่งมันออกมาทางซ้าย เราก็ไปเลือกได้ นะครับตัวอย่างเช่นเดี๋ยวอาจารย์จะลองปรับให้มันมาสักด้านใดด้านหนึ่งนะครับ มาทางซ้ายหรือขวา ถ้ามันเลือกไม่ได้ เดี๋ยวลองดูนะปิดแท็บก่อนปิดแท็บตรงนี้ก่อนนะปิดแท็บปุ๊บ ได้ไหม ทำไมไม่ได้ล่ะ อ๋อมันมีโฆษณาอยู่กลางหน้าจอเดี๋ยวลองปิด ปิดโฆษณากลางหน้าจอก่อน นะครับได้แล้วเห็นไหมครับ Mind Map มันก็จะมาทางซ้ายหรือทางขวาแบบนี้ก็ทำให้เราจบในหน้ากระดาษได้ง่ายขึ้นอ่านง่ายขึ้นมาในทิศทางเดียวกันแล้วก็เห็นข้อสรุปเลย ในแต่ละด้านนะครับทุกจุดที่เป็นข้อความเลื่อนไปแก้ไขได้หมดเลย ปรับแก้ไขได้ทุกจุดนะครับเราก็จะได้ภาพตามที่เราต้องการ นะครับไปเพิ่ม node ได้นะครับไปคลิกขวาที่แต่ละกิ่ง แล้วก็เพิ่ม node เพิ่มอะไรได้ตามหลักการของ mind map ทั่วๆไปนะครับ คราวนี้ สมมติว่า mind map เราสมบูรณ์แล้วนะครับ mind map สมบูรณ์แล้วเราอยากนำออกไปใช้งานไปแปะในรายงานของเรา เราก็ทำไมครับกดปุ่มดาวน์โหลดลงมา มีลูกศรชี้ลงนะครับ ลูกศรชี้ลงนะดาวน์โหลดครับแล้วก็ส่งออกเป็น PNG ก็ อันนี้คนใช้เยอะเลย Error นะครับ รอจังหวะแป๊บหนึ่ง ดาวน์โหลด PNG มาแล้วครับปุ๊บ ก็จะได้ไฟล์สวยงามครับเอาไปแปะในเอกสารชิ้นงานของเรา นะครับ มีคำถามไหมครับจากพวกเรานะครับ มีไหม เปลี่ยนภาษาได้ครับเป็นคำถามที่ดีมากเลย นะครับ สมมุติใช่ไหมครับ mind map ที่เราสร้างมานะครับมันเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับเราอยากเปลี่ยนทั้งหมดนี้ให้กลายเป็นภาษาไทย เรากดรูปสายฟ้านะมันจะขึ้น dialog box ขึ้นมาเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่ง เราก็พิมพ์บอกเขาเลยครับว่า แก้ไข mind map ใหม่ อีกครั้ง ให้ แปลเป็นไทย แก้ไข mind map ใหม่ อีกครั้งให้แปลเป็นไทย นะครับ แล้วก็กดส่งครับ เรียบร้อยครับทุกอย่าง ถูกแปลเป็นภาษาไทย เห็นไหมครับ ทั้งวันนี้เล่น AI เหมือนเสกได้ทุกอย่างเลยนะครับ โดยใช้ ภาษาธรรมชาติครับทั้งวันเลยนะอาจารย์ไม่ได้ใช้อะไร advance เลยนะครับ มันทำให้เราไม่ต้องไปจดจำเครื่องไม้เครื่องมือเยอะแยะมากมายนะครับแต่เราสามารถสั่งการ AI โดยใช้ภาษาธรรมชาติค่อยๆสื่อสารให้เขาเข้าใจให้บอกเขาว่าอะไรมาอยู่ตรงไหนอยากให้ปรับเป็นอะไรใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ งานเราได้ทุกอย่างเลยนะครับ
ไม่
นะครับ ถ้าพร้อมใครหายก็รูปสายฟ้านะดึงขึ้นมานะครับ สั่งการได้ถ้ามันขวางก็ปิดลงไป นะครับ แล้วก็เซฟลงมาใหม่ครับเราก็ได้ชิ้นงานละ ใครเรียนอยู่ก็เอาไว้สรุปเรื่องเรียนก็ได้ สรุปเรื่องการทำงาน นะครับ มีไหมครับมีคำถามอื่นๆอีกไหมนะครับ เดี๋ยวนะเมื่อเช้า เดี๋ยวดูก่อนว่ามีพวกเราให้คอมเมนต์อะไรใน Brainstorm ไหม โอเค คำถามแรกที่พวกเราระดมคำถามมานะครับ วิธีการสร้างแชทบอทโต้ตอบอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะโชว์ให้ดูนะเป็นอีกเรื่องสุดท้ายที่อาจารย์ควรจะพูดให้พวกเราฟัง นะครับ อย่างอื่น ตรวจสอบการวิเคราะห์คำวิเคราะห์ข้อมูลไปหมดแล้วนะครับการสร้างภาพเคลื่อนไหว การสร้างภาพถ่าย อาจารย์แนะนำเป็นไอเดียแล้วกันนะครับ การสร้างภาพเคลื่อนไหวนะครับ การสร้างภาพเคลื่อนไหวนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งจะให้ดู อันนี้เป็นวิดีโอที่สร้างจากภาพนิ่ง4ภาพภาพนิ่ง4ภาพ อันนี้ทำให้กับบริษัทหนึ่งที่เขาขายเรื่องโช้ครถยนต์ ต้องการโชว์ให้เห็นศักยภาพของโช้ครถยนต์นะครับแล้วก็ทำขึ้นมาจากภาพนิ่ง4ภาพซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการสร้างชื่อว่า Runway ML อันนี้เก่งมากเลยนะครับ Runway ML นี่ครับ ไม่ใช่สิตอนนี้ผิดอัน Runway ML ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นแพลตฟอร์มที่สร้างภาพวิดีโอที่เก่งที่สุดในตอนนี้นะครับ เป็นการเอาภาพนิ่ง แล้วก็พิมพ์ prompt นะครับเพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหว นะครับเขาก็จะสร้างเป็นนั้นขึ้นมาเลยตอนนี้นิยมมากใน YouTube ก็คือเอาภาพนิ่งมาสร้างเป็นนิยายนิทาน นะครับเราอาจจะเคยเห็นนะมีช่องหนึ่งจำชื่อไม่ได้อะไรดูดีอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ที่เขาเอามาทำเป็นนิยายสมัยโบราณแล้วก็เล่าเรื่อง นะครับเขาใช้ประมาณแบบนี้เลยนะครับ ขอเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องนี้มีความสัมพันธ์กับมหาลัยมากแล้วก็อาจารย์จะโชว์ดูว่า AI มันก้าวล้ำขนาดไหนนะครับ ตรงนี้ พวกเราคงต้องดูแหละเพราะว่ามันต้องเป็น Account ที่เสียตังค์เท่านั้นถึงจะใช้งานได้นะครับAccount ที่อาจารย์ใช้คือ ChatGPT แบบจ่ายตังค์20 เหรียญต่อเดือนนะครับมันมีความสามารถก็คือมันจะสามารถคุยได้เยอะกว่าปกติแล้วก็ ไปได้เรื่อยๆเลยสิ่งที่มันว้าวก็คือ อันนี้คือ AI ที่อาจารย์สามารถสร้างขึ้นมาได้เองตามงานของอาจารย์ที่อาจารย์ต้องการเช่น AI ตัวนี้ สร้างภาพผี สร้างภาพผีถ้ามีใครถ้าเราเรียกใช้ตัวนี้มันก็จะสร้างภาพผีเท่านั้นนะครับเช่น นะครับ ผี ผู้หญิงไทย ผมยาว ยืนอยู่ที่ ป่ากล้วย ในเวลา กลางคืนมีใครกลัวผีไหมครับ ไม่น่าเชื่อนะอาจารย์พิมพ์แค่นี้นะครับแล้วมันรู้ได้ไงว่าต้องสร้างภาพก็อาจารย์บังคับให้มันต้องสร้างภาพ พิมพ์แค่นี้มันรู้เลยว่ามันต้องสร้างภาพ นะครับ ก็คือเราสามารถสร้าง AI ที่เป็นบริบทของเราได้เลยนะครับอย่างเช่น คนที่ชอบทำหนังสั้นเขาก็จะเอาภาพพวกนี้สร้างขึ้นมาแล้วก็เอาไป สร้างเป็นวิดีโอต่อไปไปสร้างเป็นวิดีโอชิ้นงานของหน่วยงานตัวเองได้นะครับ หรืออย่างเช่นถ้าเราอยากให้ AI เนี้ยตอบคำถามมหาลัยทุกอย่าง ถ้าใครมีถามว่าที่จันทร์เกษมมีหลักสูตรอะไรบ้างมีกี่คณะ มี เจ้าหน้าที่กี่คนมีอาจารย์เชี่ยวชาญทางด้านไหนบ้างให้พวกเราเนี่ยเอาไฟล์อย่างเช่นกองแผนมีเยอะใช่ไหมครับมีพวกสารสนเทศเยอะเนี่ยโยนเข้าไปเลย ไฟล์ PDF เลยนะครับโยนเข้าไปเลยที่เคยทำไว้อะโยนเข้าไปให้หมดเลยมี20ไฟล์แล้วถ้ามีใครมาถามเกี่ยวกับมหาลัยเราก็บอกว่า ให้ตอบคำถามทุกคนโดยใช้ไฟล์เอกสารแนบนี้เท่านั้นห้ามตอบนอกประเด็น มันก็จะตอบเฉพาะเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยของเรา หรือถ้าคนทำงานด้านกฎหมายกองกฎหมายของมหาลัยนะครับ อยากให้ AI ตัวหนึ่งที่เก่งด้านกฎหมายเลย นะครับโยนกฎหมายราชภัฏใส่เข้าไป โยนตัวอย่างเคสที่มีปัญหาใส่เข้าไป นะครับแล้วถามว่าในกรณีนี้สมมติว่าอาจารย์มีพฤติกรรมแบบนี้ ทำผิดแบบนี้จะต้องโดนเคสไหนบ้างโดนมาตราไหนบ้างรีดออกมาเลย นักกฎหมายก็ง่ายขึ้น การเงินก็ง่ายขึ้น อาจารย์จำระเบียบไม่ค่อยได้ ให้อาจารย์ไปคุยกับบอทตัวนี้ บอทตัวนี้ก็บอกว่าการไปราชการจะต้องเบิกยังไงส่งหลักฐานอะไรบ้าง มันก็จะตอบแทนการเงินไปเลยครับ นะครับวิธีการสร้างง่ายมาก คนใครก็สร้างได้ แบบนี้นะครับเช่น อาจารย์โชว์บอทตัวนี้ให้ดูนะ บอทที่เป็นของสารานุกรมไทยนะครับอาจารย์ลองเปิดตัวนี้ให้ดูนะครับ แล้วก็ดูซิว่าบอทนี้ถูกสร้างขึ้นมาได้ยังไง แบบนี้ครับ สร้างแค่นี้นะ เรามาปุ๊บเราก็กรอกบอทนี้ชื่ออะไร บอทนี้อธิบายยังไง อันนี้คือคำสั่งที่สร้างบอทนี้ขึ้นมา แค่นี้นะครับ ให้คุณช่วยตอบคำถามทุกคนเกี่ยวกับข้อมูลองค์กร ตามข้อมูลในเอกสารที่แนบนี้ ให้มีความชัดเจนถูกต้องแม่นยำและเข้าใจง่าย นะครับ นี่คือการออกคำสั่งบังคับให้ AI ทำงานเรื่องนี้เท่านั้น แล้วก็เลื่อนมาข้างล่าง อาจารย์โยนไฟล์เอกสาร Data PDF ขึ้นไป 2 อันนี้ มันจะตอบคำถามในนี้เท่านั้นนะครับ อันนี้อาจจะมีอยู่ 200 หน้า มีอยู่ 50 หน้า โยนไปเลยครับ โยนกี่ไฟล์ก็ได้ และ AI มันจะอ่านข้อมูลในนี้และตอบทุกคนแค่นี้ นะครับ เห็นไหมครับ พวกเราก็จะง่ายขึ้น งานบางงานบางทีมีน้องๆเข้ามาใหม่ เราต้องสอนงานกันตลอดเลย น้องต่อไปไปคุยกับบอทตัวนี้เลย แล้วก็มันจะตอบให้ทุกอย่าง นะครับ นะครับ เวลาเราจะส่งบอทนี้ให้คนอื่นเล่น เราก็กดปุ่ม แบ่งปันเนี่ยครับ มันก็จะส่งลิงก์ไปให้ แล้วก็ทุกคนก็ เอาลิงก์เนี้ยครับ คัดลอกลิงก์แล้วก็เอาไป สั่งงานได้เลยครับ อย่างเช่นอาจารย์ส่งให้พวกเราทุกคนอยากเล่นบอทนี้ใช่ไหม ก็เอาไปลองเล่นดู เรียบร้อยครับ ทุกคนก็สามารถเข้ามาที่ลิงก์นี้ได้ แล้วก็ เรียนรู้และตอบคำถามได้หมดเลยนะครับ โอเค